ค่ะ ก็สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็ โอ้ย ได้รับข่าวจากทางเมืองไทยเนาะพี่น้อง พี่สาวกับน้องส่งรูปส่งคลิปมาให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ ห้องเช่าน้อยๆ ข้อย มันถืก มื้อคืนนี้พายุเข้าเนาะค่ะเนาะ ก็เลยตามสภาพนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ บางหั้นก็กำแพงทะลุ น้ำมาดันพื้นกำแพงทะลุเนาะค่ะ อันนี้ก็มาถืกพายุเข้าพัดหลังคากระเจิงซี้อีกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย